เด้อทุกคนจ้ะ เบิ่งนี่ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พาทุกคนมาจับปลาอีกแล้วนะคะ ที่เดิม แต่วันนี้เพิ่นไถแล้วจ้ะ หลานใจดี วันนี้หลานพามา ดูหน้าของหลานนะคะ พอใจมาก <laughs> นี่ปลา เพิ่นมุดอยู่แบบนี้เลย รอบนี้สิเอาง่ายกว่ารอบก่อนจ้ะ เบิ่งนี่ปลา ปื๊ดจ้ะ ทุกคนจับไปเลยรอบนี้ เอาเหมาะเลย เอา นี่กะปลาเด้นี่ เห็นปะนี่ โอ้ โอ้ มีคนถามว่าทำไมไม่เอาไปปล่อยที่สระ อ้ายก็ไปปล่อยเลยจ้ะ แต่ตัวใหญ่แล้วก็กิน เดี๋ยวบังแล้ว สระแบบนี้ไปก่อน เพื่อสิให้น้ำมันน้อยเนาะจ้ะ <laughs> นี่ทุกคน ปลา ใส่แล้วเมื่อกี้นี่ อุ้ย เพียบ โอ้ เดี๋ยวจะมาเอา นี่ แป๊บเดียว มีบ่นี่ มีบ่ โอ้ ตัวนี้ใหญ่ โอ้ ปลาอีกตัวหนึ่ง ใกล้แล้ว ปล่อยไปก่อนเนาะ เดี๋ยวจะมาเอา โอ้ เยอะเลยแบบนี้ เฮาก็ใส่นี่แหละเนาะทิว แม่นบ่ เออ เยอะเลย นี่ นี่นะคะ เบิ่งนี่ เพียบปลา มา บาดนี้ โอ้โห ทิว เพียบ อื้อหือ มากัน ว้า ทุกคน ปลาทิว ปลาทุกคน ปลา โอ้โห ปลาทิว ทุกคน ปลา จับแบบสบายเลยจ้ะ เห็นอยู่บ่ทิว เบิ่งนี่ทุกคน บอกได้ว่าเยอะมาก เด้อทุกคนจ้ะ เบิ่งนี่ โอ้ กระเด็นเต็มหน้าเลย โคลน เก็บเอาจ้า เยอะแยะ โอ้ย หลายแฮง แสดงว่ามื้อนั้นน้ำมันไปไสวะ สงสัยเลิศเพิ่นเป็นคนเฮ็ดฮูไว้ตรงนี้ นายเปิดไมค์อยู่หาเทว เปิดมาแล้วบาดนี้ค่อย โอ้ย อื้อหือ ตรงนี้แฮงเต็ม มุดลงดิน ตักน้ำออกอีกจักหน่อย มันจึงได้เห็นปลาแบบจริงๆ นะคะ นี่เห็นบ่ เห็นบ่หำ มาทีนี้ก็มาเก็บเอาเลย เปื้อนหมดแล้วค่อยนี่ ช่างมัน เบิ่งนี่ จำศีล จักหน่อยเพิ่นก็ลงจำศีลละปลาจ้ะ บางอันจำศีลบ่ได้ก็ตาย นี่ค่ะทุกคน เต็มเลยตรงนี้ จับเอาแบบสบายเลย เบิ่งนี่เพิ่นมุดดิน โอ้ โอ้ มุดฮอดนี่พู้น มุดลงใต้ขนาด พวกเพิ่นเลี้ยงปลาเข็งอยู่ไส อยู่สระบ่
บ่
นี่ ว่าทุกคน เราลี้แบบนี้เลย ป๊าด จักมาแต่ไสดิน พับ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  ใส่กี่ดะ เพื่อเพิ่นมุดดิน เราก็ต้องจับดูดีๆ นะคะ แล้วค่อยมาเอาฝั่ง โอ้ย นี่ เห็นบ่ โอ้ย นี่ใหญ่เลย บ่หมดจักเทื่อ โอ้ ร้องรอเลยเหรอ ม่วนเด้อจ้ะ หาปลาน้ำข่อนนี่ให้มากมัก ใส่กี่เด้อ เบิ่งนี่ พอดีแบบนี้เลย โอ้ จักก็มาแต่ไส โอ้ แฮงเห็น เบิ่งนี่ เบิ่งตะกร้าดูลูก ได้ครึ่งหนึ่งละ ไวแท้ นี่ โอ้ ดินใส่ตาอ้าย ป๊าด เดี๋ยวๆ เห็นบ่ลูก โอ้ อือหือ ขี้ตมเบิ่งหน้าอ้าย เต็มเลย เบิ่งนี่ ป๊าด เดี๋ยวฝั่งนี้เอาไว้ก่อน ป๊าด ทุกคนได้เต็มเลยฝั่งนี้ก็ เดี๋ยวมาเอาฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยว เห็นบ่เพิ่นหลีบ โอ้ มาฝั่งนี้ บัดทีนี้ หนึ่ง สอง เห็นละ หนึ่ง สอง สาม ยายเราไปใส่วะ คือเห็นแต่รถ เหมาะไก สมอในก่อน ปันสมอในก่อน เอามาแต่ใส่ตัวนี้ เอา ออกจากขี้ตมบะ โอ้ เต็มเลยตรงนี้ บ่เห็น ปลาหมดเลยเดี๋ยวนี้ เบิ่งนี่ ถึงนี่ ป๊าด ฮอดพี้ พี้ แม่นอะไรนี่ เขียด ไปซอยเพิ่น ไป เดินมา เดี๋ยวจะเอาอีกเทื่อหนึ่งเลย ป๊าด นี่ โอ้ย กระเด็น โอ้ย ใส่หน้าค่อย เอา ปลา มันลงมาตรงบ่ออีกตั้งหลายเลยแบบนี้ ใส่เด้อ เต็มเลยบ่จักฮูนี่ เสียวว่ะ บ่กล้าจก เบิ่งดูค่ะ แปลกว่าปลาลงบ่อหมดเลย ตรงนี้น่ะ อึ๊บ มันก็บ่มี เอ้า งงเลย ลองดู เอา ตรงนี้บ่ค่อยหลายเบิ่งละ น้ำไหลลงที่เก่า บ่ค่อยหลายตรงนี้ ใส่บัดนี้ ใส่ปลา เหมาะ ตรงนี้ไม่ ทุกคน เบิ่งหน้าอาย โอ้ย เข้าตา ขี้ตมเข้าตา บ่อนี่บ่หลายจ้ะ เป็นไปได้ ฟุก ได้แมงดานา ว้าว เป็นไปได้ ของอร่อยนะแมงดาน่ะ บ่มีเลยปลาอยู่เนี่ย ไม่มีจ้ะ เจอ แต่ก็โชคดีนะ ไม่มี ไม่มี นี่ เดี๋ยวมาเอาตรงนี้ก่อน เมื่อกี้นี่มันตกมาอีกแล้ว บ่หมดจักเทื่อตรงนี้ ตรงนี้ แบบนี้ เนี่ย ออกมาเด้อ สุดท้ายเลยเด้อนี่ได้ เจ้าตายเด้ ใส่หมดยัง หมดแล้วเนาะ เอา เอาเหมาะไก่ โทษ นี่จ้ะ ตอนนี้เราก็ได้ประมาณนี้ คือแบบเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ก่อน หันเดี๋ยว หัน หัน นี่ เอา ใส่อีก นี่ ตอนนี้เราได้ประมาณนี้นะ ตรงนี้นะคะ เป็นบริเวณของนาของข้าเจ้า นายายตวน นาลุงคำ แต่ว่าน้ำมันหลายแฮง บ่รู้ว่าสิได้หรือบ่ ลองเบิ่งเนาะ เบิ่งให้มันบ่อนเต็มอยู่ ค่อนข้างที่จะงมยากนะ น้ำมันเยอะ แต่ว่าปลาเยอะนะคะ บ่อนเต็มเลยนะ เอาซะได้วะ น้ำมันหลายจ้ะ บ่ได้ดอก ต้องถ่ายมันแบบ น้ำหน่อยกว่านี้ก่อน เพียบเลยอะ เบิ่งค่ะ เอาจังไดวะ เบิ่งมันบ่อนเต็มอยู่ ถ้าวิดก็คงสิเมื่อยซื่อๆดอกจ้ะ โอ๊ย โอ๊ย อาสิบ่ละความสามารถมาจากโตหนึ่งมา สงสัยได้ละ ถามแม่ก่อนว่าปล่อยไหม เล่นน้ำแล้วใช่ไหม
อืม
โอ้ มีปลาตายด้วย โอ้ แมงดา แมงดา นี่ ได้เยอะมากนะคะทุกคนจ้ะ จบนะคะ ปลาน้ำข่อนหมดแล้วจ้ะ หมดแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ